จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำแนวทางวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักแสนนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่2นะคะบวก1คงที่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักแสนนะคะเลข1 1บวก2นะคะได้3ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1คงที่นะคะได้4จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก935สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก935เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บน3ตัวบนออกมานะคะ935เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนเลข0 0บวก7นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชม7บวก1คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก171จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก171เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บน3ตัวบนนะคะออก171เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลข5 5บวก1นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก372สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก372เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนนะคะออก372 เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนเลข3 3บวก4นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก037สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมาออก037เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก037นำรับชมกันต่อนะคะหลักแสนเลข0 0บวก7ได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1คงที่นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก761จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก761เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก761 761นี้คืองวดประจำวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1ธันวาคมพศ2564นี้นะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะวิ่งบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนนะคะเลข0 0บวก1นะคะได้1ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1คงที่ได้2นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดประจำวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ